วันนี้ จะมาทำคลิปนะครับ คือเป็นคลิปประกอบการขายล้วนๆเลยนะฮะไม่ได้มี ช่างมันสาระอะไรมากไปกว่านั้นเลย นี่ก็คือ นี่นะครับหนึ่งในตัวที่จะ test เดี๋ยวนะ หามุมมันก่อน ต้องให้มันเห็นต้องให้เห็น เดี๋ยวนะ โอ้ นี่ไง อ่า โอเค มันคือ Core i เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ อดีต อดีตของดี ปัจจุบันยังเป็นของดีอยู่ครับ แต่ว่ามันเริ่มจะหาอุปกรณ์ support มันค่อนข้างยากแล้ว แต่ว่า มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ามันเป็นซ็อกเก็ตหนึ่งหนึ่งห้าห้า นะครับ ก็ บอร์ดถ้าเกิดจะซื้อใหม่ มีอยู่ choice เดียวนะครับ ตอนนี้ก็คือ ตัวนี้นะฮะ ที่ยังมีขายอยู่ใน จิ๊บใน Advice นะครับ ประกัน สอง ปี นะ ใช่ป่ะไม่รู้ เอ่อ โอเค แต่ option มันก็จะน้อยหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าจะเป็นบอร์ดเล็กนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ตัวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะฮะ แล้วก็ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ แรม แรมตัวนี้เป็น ดี ดี อาร์ สาม นะครับ bus หนึ่งพันหกร้อย นะ ก็ ถือว่าแรงในยุคนั้น เอางี้ละกัน แปดกิกะไบต์ ก็มีความเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานนะครับ ก่อนอื่นก็เดี๋ยวขออนุญาต ประกอบนิดนึงนะ heatsink จะบอกว่ามันเก่าจัดจนกระทั่ง หา heatsink ไม่เจอแล้วนะฮะ ตัวเดิมไม่รู้ไปไหน ก็เลยเอาตัวใหม่ให้แล้วกันนะฮะ ตัวใหม่มา test นะครับ เป็น ตัวนี้นะครับ นี่ นะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ แล้วผมก็ทำขา เอ เอ็ม ดี แม่งหายไปด้วยนะครับ ก็เลยใช้ได้แค่กับของ Intel เดี๋ยวขอลอง ส่องแป๊บหนึ่งนะ ผมว่ามันมีอะไรขาดหายไป เหมือนมีอะไรหลุดไปจากล่าง อ่า ขานั่นเอง ต้องติดอันนี้ก่อน หรือเปล่าวะ ใช่สิ หยิบน็อตแป๊บหนึ่งนะครับ ในอยู่อย่างนี้แหละ เพิ่งเก็บกลับเข้าไปสองวันก่อนนะ แล้วก็ ไม่รู้จะ เก็บซากมันไว้ทำไมนะครับ มันไม่ใช่ซากหรอก คือหมายถึงว่ามันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนั่นแหละ อ่า น็อตอีกตัวมันเป็นน็อตสีดำ อืม ไหนวะ เมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลย อ่า อยู่นี่ครับ ในซองมีกันชื้นให้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา ซึ่งก็ไม่รู้มันมีผลยังไงกับการใช้งานนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันมีให้แล้วกันนะ อ่า ต่อไปก็ ประกอบร่างครับ น็อตน่าจะเสียบจากข้างล่าง ใช่ ถูกต้องนะครับ ถ้าเสียบจากข้างบน มึงจะไขยังไง อ่ากำมือขึ้นแล้วหมุนๆเลยครับ อืม เรียบร้อยแล้วหนึ่งขานะ วันนี้เป็นรีวิวชุด ถ้าใครไม่ซื้อดูไว้แล้วก็เอาไปเป็นแบบว่าไอเดียในการประกอบก็ได้นะครับ สำหรับคอมที่ใครที่แบบว่าพอมี ประสบการณ์นิดหน่อยอยากจะเล่นมือสองอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าประสบการณ์ไม่แน่นจริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ยิ่งต้องการใช้งานด่วนๆนี่บอกเลยว่าอารมณ์เสียมากๆนะครับ นี่เป็นซิลิโคนที่ใกล้หมดเต็มทนแล้วนะครับ แถมมากับลุงนกฮูกนะครับ ถ้าซื้อแยกรู้สึกว่าจะแพงอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ นะ ก็เย็นอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าหวือหวาอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะน่าจะแพงแบรนด์มั้งไม่มั่นใจจริงๆนะครับ แต่ว่า <coughs> เอาเป็นว่ามันตัว สามถึงห้าร้อย บาทอะ อืม มันใกล้หมดแล้วหรือไงเนี่ยบีบแทบไม่ออก จะบีบแรงก็กลัวจะพุ่งปลิด พุ่งไปปลิดนี่คือไม่มีใช้ประกอบเครื่องอื่นต่อเลยนะครับ งกนะฮะ บีบแค่เท่าเม็ดถั่วก็พอครับ นี่ฮะ บีบแม่งอย่างนี้เลยครับ ไม่เกลี่ยด้วย เดี๋ยวนะ มันต้องหัน หันสมมติว่าใส่ในเคส หันด้านนี้ ให้มัน เป่าลมออกทางตูดเคสนะครับ แล้วก็ประกอบล่าง ไม่ประกอบบน ส่วนโทรศัพท์มันก็ติงตังยั่วจิตยั่วใจเหลือเกิน ให้ตายเถอะ ไอตัวนี้มันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือไม่รู้ผมใช้ผิดวิธีหรือว่ายังไงนะครับ แม่งประกอบยากว่ะเดี๋ยวขอนั่งนะ ไอ้ครั้นจะถอดพัดลมออกก่อนก็ไม่มั่นใจนะครับว่ามัน ถอดได้หรือเปล่า น่าจะถอดได้แหละแต่มันมีแบบเหมือนขาอะไรตรงนี้ดูแบบยุ่งยากนะฮะ ก็เลยไม่ถอดมันไปงั้น ชึบ อืม อ่า ข้างสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะเทสแม่งล้นๆกับพื้นนี้เลยนะฮะ ไม่ได้จะมีการใส่เคสแต่อย่างใดนะครับ เพราะตอนนี้เคส ไม่มีอันไหนว่างแล้วนะครับ อันนี้ก็ร้อนได้ที่เลยจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดแอร์แล้วเสียงมันจะแบบว่า เฮเข้ามานะครับ ฟังแล้วแบบน่าหงุดหงิดมาก นี่ก็เตาอบดีๆนั่นเองนะครับ พัดลมก็ไม่เปิดแอร์ก็ไม่เปิดนะฮะ ไม่เป็นไรครับ เรายอดมนุษย์อยู่แล้วนะ ตราบใดที่เหงื่อมันยังไม่หยดลงคอมพิวเตอร์เป็นอันใช้ได้นะครับ อ่า ทีนี้ เราเสียบเสร็จแล้ว ก็ power supply นะครับ อันนี้ตัวที่เอามา test เป็น เอ่อ อะไรวะเนี่ย อาร์ เอ็ม เจ็ดห้าศูนย์ Go นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เหลือๆครับ จริงๆแล้วมันสามารถใช้ ตัวธรรมดาอีกก็เปิดติดนะครับเนี่ย อย่างนี้นะฮะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เสียบ การ์ดจอไม่ได้เสียบอะไร ตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการใช้งานนะ สำหรับคนที่เอาไปใช้ onboard หรืออะไรอย่างนี้นะครับ ไม่แพงด้วยฮะ ตัวประมาณ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองไง power supply ตัวเมื่อกี้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีงบก็แนะนำว่าซื้อดีๆไว้ก็ดีนะครับ เพราะว่า มันช่วย เรื่องการกรองไฟให้เสถียรขึ้นถนอมอายุการใช้งานของ ชิ้นส่วนไฟฟ้าของท่านด้วยนะครับ นี่มันสายอะไรวะ พี ซี ไอ อี อันนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ใช่ไหมอ่า นี่ครับ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้ดีนะ ถอดสายได้หมดเลยนะครับ อันไหนที่แบบว่า เราไม่อยากได้ เราก็ถอดออกนะครับ อันนี้คือเตรียมไว้เพื่อจัดฉากสำหรับสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับ ก็เลย จะพอดี ตัวนี้บอร์ดตัวนี้มันใช้อ่าแค่ สี่ pin นะครับ จริงๆ pin เดียวก็ปวดหัวแล้วนะครับ สี่ pin เลยทีเดียวนะฮะ ล้อเล่นล้อเล่น นี่มุกเฉพาะทางนะ บางคนจะไม่ get แต่กูเนี่ย get โอเค ไอ้ที่เหลือมันเกินมาก็ช่างมันนะ ไม่เป็นไร เสียบเสียบไปเถอะ อย่าไปคิดมาก นะ อ่า อันนี้ เอส เอส ดี นะครับ ตัวนี้มี Windows ลงไว้ ไอตัวอื่นไม่ได้ลง ขี้เกียจลงครับ เอาอันนี้แหละ ถอดมาจากเครื่องข้างๆนะครับ ตัวนี้ก็แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิกะไบต์นะ เป็นมรดกจากสมัยก่อน ทีนี้มันเสียบตรงไหนวะ อ่า SATA อยู่นี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เสียบอันที่ศูนย์แม่งเลยครับ เท่ แล้วก็อย่าลืมเสียบสายไอ้นี่ด้วยนะครับ สายไฟเลี้ยง เอส เอส ดี ของเราเพื่อความ แรงนะครับ จริงๆใช้ Hard Disk Drive ก็ได้นะครับ แต่ผมชอบใช้ เอส เอส ดี มากกว่า แล้วตอนนี้ก็คือราคามันแบบว่า น่าคบหานะครับ น่าคบหามากๆสำหรับ เอส เอส ดี ในช่วงนี้ อ่า โอเค แล้วทำไงต่อ การ์ดจอครับ คือประเด็นหลักๆเลยจะ test การ์ดจอตัวนี้นะฮะ อาร์ เอ็กซ์ ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวนี้นะครับ คือมีลูกค้าถามมาก็เลยจะ test ตัวนี้ แล้วนึกไปนึกมา เฮ้ย ไหนๆก็ทำคลิปแล้วเอา test ไอ้นี่ไปด้วยไปเลยนะครับ เผื่ออีกหน่อยจะขาย แต่ยังไม่ได้ตั้งราคา ไม่ได้คิดอะไรเลยนะครับ ก็ test test ไปก่อน อืม มีปัญหาแล้วเดี๋ยวต้องเอากล่อง อันนี้ก็ได้ลองนะครับ มันมันไม่ร้อนมากอยู่แล้วนะครับ เรา ข้างล่างก็มีขาพลาสติกอีกชั้นหนึ่งด้วยนะครับ เราก็เอาวางให้มันแบบมินมินเมเมนะครับ ริมริม นะ เดี๋ยวมันจะได้หล่นไอ้นี่เกะกะเดี๋ยว วางไว้ไหมวะ อ๋อ เผื่อจะมา test ต่อนะครับ ว่ามันใช้ได้หรือเปล่า แต่ไม่ได้ test ทำคลิปหรอกครับ อันนั้นเป็น ห้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ที นะฮะ มาถึงก็พังเลยนะครับ แจ๋วจริงๆ เดี๋ยวนะ เสียบ เอาทิม ทิมสิลูก อืม โอเคครับ มันต้องดังปึ๊กนะฮะ เสียบ พี ซี ไอ อี ตัวนี้เสียบ แปด พินครับ มือสั่น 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 ตื่นเต้น เปล่า ร้อน โอเค คิดว่าน่าจะ พร้อมแล้วสำหรับการ test นะครับ เราก็แค่ เดี๋ยวนะ ขอจัดสายไฟนิดนึง มันจะเข้าพัดลมนะครับเต็ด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 นะฮะ อ่า ช่างแม่งมันอันนี้ มันไม่กลับมาก็พอแล้ว เอ่อ สายไฟ นะครับ สายไฟ แล้วก็ ตัวลิงก์เสียบ คือด้วยจออีกจอหนึ่งนะครับ ที่จะใช้ test เนี่ย มัน มันไม่มี สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ดี วี ไอ ก็มีแต่ว่าสายผมไม่มีนะครับ เพราะว่าเพิ่งทิ้งไปมันเก่า ก็เลยใช้ตัว วี จี เอ นะครับ เสียบกับอะแดปเตอร์ เสียบเข้าเป็นไอ้นี่อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็เผื่อใครประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ก็ได้เอาไปใช้ได้ คือ คือใช้ได้นะ ผมลอง test ดูแล้ว ใช้เล่นได้แบบว่าสบายมากเลยนะ แต่อย่าให้มันดับบ่อย เพราะว่ามันจะใช้เวลา หมายถึงว่าแบบอย่า reset มันบ่อยอ่ะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาในการแบบว่า เปิดปิดจอช้านิดนึง นะ โอเค เดี๋ยวสายแม่งพันกันมั่วไปหมดเลยครับ นี่ นี่กูเตรียมมาแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ย อ่า นี่ อันนี้ ขึ้นมาแล้ว เสียบแม่งเลยครับ นี่ อือ แล้วก็ พร้อมแล้ว เปิดแป๊ก อยู่ไหนวะ อื้อหือ ไม่เคยเสียบด้วยอันนี้ เดี๋ยวนะ ขอหาก่อน เจอละ อันนี้นะครับ ฟับเข้าให้ฮะ ถ้าเปิดไม่ติดนี่หน้าแหกเลยนะ โอเค ติดแล้วนะครับ ขออนุญาต เปลี่ยนเป็น capture จอนู้นนะครับ เดี๋ยวเราเอา เอานี้ย่อลงแล้วกันอ่ะ แฟบเอาสักขนาดนี้ ไม่ใช่ ไปย่อจอ capture ทำไม อ่ะ ย่อนี้ ทุลักทุเลนิดนึงนะครับ ทุลักทุเลการ stream นะเอ้ยไม่ใช่ การ การอัด อ่า โอเค อันนี้จะเป็นจอของ อันนี้ที่เปิดอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นะ อันนี้ เอ้า ลืม ผมต้องเสียบเมาส์คีย์บอร์ดด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเขินเลย ต้องใช้เมาส์คีย์บอร์ดเสียบอันนู้นนะครับ ผมก็เลื่อนเมาส์อันนี้ซะเต็มที่เลยนะฮะ เขินเลยอ่ะ เขินจริงๆให้ตายเถอะ พอมันมาเสียบข้างหลังทีหลังนี่เสียบข้างหลัง เสียบทีหลังนี่ก็ยุ่งยากนิดนึง ต้องเอาอันนี้ออก นี่มันไม่ใช่ แต่ก็เสียบไปแล้วช่างแม่ง เราต้องหา เมื่อกี้มันคือสายลำโพงนะครับ เราจะเสียบลำโพงหาอะไร อืม เตรียมไว้ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นสายคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับ พันกันมั่วหมดเลยทีนี้ อ่า นี่เหรอ นี่มัน นี่มันสายคีย์บอร์ดนี่ลูกพี่ ตอนนี้ที่เราไม่มีมันคือ อ้อ ใช่ คีย์บอร์ดแล้วมั้ง อืม ทีนี้ อ่า เมาส์คีย์บอร์ดมาแล้วนะครับ เดี๋ยว โอ บี เอส ช่างมันนะครับ อย่าไปสนใจปิดๆมันไปก่อน แล้วเราก็ อ่า ซี พี ยู แซด นะครับ อืม นี่นะครับ i เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ทุกอย่างทำงานปกติดีนะครับ สี่ core ไหนวะ สี่ core แปด thread แต่ว่าเดี๋ยวหา reference แป๊บนึง เอาเป็นว่าในนี้แหละ สักอันหนึ่งนะ อันนี้อุณหภูมินะครับ คือ อุณหภูมินี่มันไม่ได้ร้อนมากนะครับ เพราะว่ามันแค่แบบ ไม่ได้เปิดแอร์ ไม่ได้เปิดพัดลมเลยเลยนะครับ สภาพผมก็ดูนะหัวเริ่มเหนียวแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเบนลอง bench test ดูอันนี้แบบ แบบโง่ๆเลยนะฮะ อืม ดูความร้อนนะครับ หกสิบ กว่า เจ็ดสิบ กำลังชิลเลยนะครับ สบายๆฮะ อืม อันนี้คือ Single Thread กับ Multi Thread นะครับ test ให้ดูเลย แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอมันจะ test อะไรดีวะ อันนี้มันไม่มีเกมเลยนี่หว่า นึกซิ นึกซิ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก มี Final Fantasy เจ็ด Benchmark แต่ว่ามันก็ไม่ได้คะแนนอะไรเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า เพราะว่า เอ่อ แรมมันแค่แปดกิกะไบต์ แล้วก็การ์ดจอก็นั่นนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ มันแค่ ห้าเจ็ดศูนย์ เอ็กซ์ ที จะเห็นว่าพัดลมยังไม่หมุนเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่มันเสียนะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง หกสิบ องศา มันก็จะไม่หมุนนะ เป็นเรื่องปกตินะ ไฟเฟยมี อาร์ จี บี ให้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นติ๊กเกอร์ <laughs> ผมติดเอง มันแถมมาจากในนั้นแหละ เดี๋ยวหน้าผมบังว่ะ หน้าผมออกไปก่อนนิดนึง เอาไม่ใช่ ผิดจุดนักศึกษา เอาไปอยู่มุมบนนะ
You're good.
อุ้ย
You're good. You're good.
โอเค ขออภัยด้วยจริงๆครับ ดันไปเสียบลำโพงไว้นะโอ้ย ร้อนใช้ได้ กราฟิกขอแค่ high ก็พอนะครับ ไม่ไม่ไม่สูงไปกว่านั้น มันไม่เหมือนจะไม่มีสูงไปกว่านี้ มีแค่ standard กับ high หรือเปล่าไม่รู้ จริงๆมันควรจะ test แค่ standard ด้วยซ้ำนะครับ test high นี่ผมว่ามันเกินตัวมันไปหน่อยนะ กับ เอ่อ หนึ่งศูนย์แปด ไอจอ ไอ resolution พันเก้า นะฮะ ก็คือจอ ยี่สิบสาม นิ้วกว่าๆนั่นเองจะ test เกมให้ดูก็ไม่ได้โหลดอะไรไว้เลยนะครับ คือ คือที่โหลดไว้มันโหลดไว้ใน เอ็ม ทู นะฮะ แล้วด้วยเทคโนโลยีของมัน ด้วยความใหม่ของมันนะครับ มันไม่สามารถที่จะเล่น มันไม่สามารถที่จะเล่น เอ็ม ทู ได้นะฮะ เสียบ เอ็ม ทู ไม่ได้ นี่เสียวๆมันร้อนเหมือนกันนะ จริงๆวางไว้บนกล่องกระดาษเฉยๆนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะเป็นอะไร แต่เพราะยังไงเราตั้งใจมา test แค่การ์ดจออยู่แล้วนะครับ ซี พี ยู ยังไม่ได้คิดว่าจะขายนะครับ แต่ถ้าเกิด test เสร็จก็ ก็ขายแม่งเลยด้วยก็เลยก็ได้นะครับ เอาว่าชุดเก่าทั้งชุดอะไม่ได้ใช้แล้วแน่ๆนะครับ เพราะว่าผมยังมีอ่า หนึ่งศูนย์หกศูนย์ที่เอ้ยหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ที่ส่งไปเคลม ที่สแกนเนอร์นะครับ แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวมันจะกลับมานะครับ คือมันมันไปน่าจะครึ่งเดือนแล้วแหละ โดยประมาณ มันจะกลับมาซึ่งไม่น่ากลับมาเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่เหมือนกันนะครับ มันน่าจะกลับมาไม่ สองศูนย์หกศูนย์ Super ก็ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ สักอย่างนะครับ เพราะว่ามันเป็น หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ โอ ซี ด้วยมั้งรู้สึก หรือ ที ไอ ผมจำไม่ได้แล้วแหละ เสือขาวนะฮะ ก็เลยแบบว่าจะมีการ์ดจอสำรองแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ อย่างเครื่องที่ใช้เสียบ test นี่ก็ใส่ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นะครับ ส่วนไอ้นี่เดี๋ยวเราจะ test หลังจากที่ test ตัวนี้เสร็จนะครับ ก็ test ต่อกันไปเลย ไหนๆก็ทำคลิปแล้วนะครับ คืออยากจะรู้ว่ามันเสียหรือเปล่านะฮะ ถ้าเกิดเสียก็ จะได้ส่งไปเคลมนะครับ แต่อันนี้คงไม่ได้ทำคลิปให้ดูนะฮะ ใหม่กริปเลยครับ กลิ่นนี้แบบว่ายังกลิ่นใหม่มาก ใช้ได้แค่ไม่กี่วันนะครับ หลังจากนั้นก็จอฟ้าเวลา full load นะครับ คือถามว่ามันร้อนเกินไหมก็ไม่ได้ร้อนเกินด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มัน full load เนี่ยผมก็ยังแบบว่าบางทีเคย cap เคยถ่าย cap ไปด้วยนะครับ มัน ไม่รู้ว่าคลิปนั้นผม format ไปหรือยัง แต่ว่ามัน แค่ประมาณ หกสิบ กว่าๆองศาเองนะครับ ที่มันขึ้นจอฟ้าไปนะครับ ปกติถ้าเกิดว่าอันอื่นเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสกอร์จะอยู่ประมาณ หกพัน แล้วนะครับ ช็อตนี้ หกถึงเจ็ดพัน แล้ว ไอ้พวกที่จบด้วยสกอร์ประมาณหมื่นหนึ่งนะฮะ แต่นี่สกอร์น่ารักมากนะครับ สองพัน กว่าๆ แต่ก็ตามสภาพครับ อันนั้นมัน ไอ้ที่บอกว่าเป็นหมื่นสกอร์นี่ผม test กับ ผมใช้ Ryzen ห้า สองพันหก ไม่ สามพันหก กับ เอ่อ อะไรนะ ไอ้ นี่แหละ สองศูนย์เจ็ดศูนย์ Super นี่แหละฮะ ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ มันได้หมื่นกว่าคะแนน แรมก็สามสิบสองด้วย แรมไม่รู้ผมว่ามีผลหรือเปล่า อืม จอข้างๆเพิ่งจะขึ้นนะครับ คือ คือเมื่อกี้ที่ผมทำนี่ผมนั่ง นั่ง นั่งดูจากจอนี้หมดเลยนะฮะ อันนี้จอ จอจริงๆมันที่ผมเสียบเพิ่งจะขึ้นนะครับ อืม กระตุกใช้ได้ อืม สกอร์โคตรน่ารัก <laughs> สกอร์โคตรน่ารักเลยนะครับ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ไอ้คันจะโหลด พับจี มาเล่นนี่เดี๋ยวคลิปมันจะยาวกันไปใหญ่นะ Standard นะครับ Performance โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็คือมันใช้งานได้ปกติดีเท่านั้นเองนะครับ เพื่อไม่คงไม่ได้เทสเกมอะไรให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ยาวไปกันใหญ่นะฮะ มันไม่มีเกมอะไรในนี้เลยด้วยประเด็นนะ High Quality สามพันห้าร้อย อุณหภูมิเมื่อกี้ ซี พี ยู ไปที่ หกสิบเจ็ด องศานะครับ ก็โอเค ถือว่าโอเค อันนี้ไม่ใช่โค้ดหนังโป๊เลยนะครับ อันนี้มัน โค้ดไอ้นี่ BIOS นะครับ อืม คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อ่า RX ห้าเจ็ดศูนย์ นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู Core i เจ็ด สามเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ นะ นอกนั้นก็คงไม่ต้องพูดเลยมาก เมนบอร์ดใช้ Gigabyte เอช หก หนึ่ง เอ็ม ดี เอส สอง นะครับ อ่า พอมันไม่ร้อนมันก็ดับนะครับ พัดลม ตามนั้นครับ ยังไงก็มีอะไรก็ เม้นไว้นะครับ หรือว่าจะหลังไมค์มาก็ได้ หลังไมค์ยังไงว่า YouTube นะ สำหรับคนที่ดูเวลาที่ผมเอาไปแชร์ใน Facebook แล้วกันเนาะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดระยองนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจจะเข้ามา test ที่บ้านก็ยินดีนะครับ จะ test ให้จนหนำใจเลยนะ มีเวลาเดี๋ยวจะนั่งโหลดเกมใส่ไว้ให้ด้วยนะครับ เกมที่แบบว่า อารมณ์ประมาณว่าทั่วๆไปเขาเล่นกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นเกมตลาดอย่างเช่น พับจี หรือว่า Dota ทู อะไรพวกนี้พอเล่นได้นะครับ พอ พับ จี นี่พอเล่นได้ นะ ไม่ถึงกับว่า เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรมนะครับ แต่ก็น่าจะสักประมาณ สี่ห้าสิบ เฟรม ผมจำไม่ได้เหมือนกัน เพราะผมไม่เคย test พับ จี กับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ปกติจะเล่นโคแนนก็อยู่ประมาณ หกสิบ เฟรมนะครับ ปรับ low สุด แล้วก็แมวร้อนแล้วนะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ส่วน Dota ก็ประมาณ Dota ทู ก็ลื่นๆ สบายๆครับ ร้อย ร้อย เฟรมประมาณนั้น นะ โอเค ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านอีกทีนะครับ ที่นั่งดูจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ